เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตุงแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องกล่าวว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ง่วนใช้กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยเฮงเฮงเฮงค่ะในปีนี้ เราทั้งสองคนเนี่ยอาติกับอาหมวยนะคะ ก็ไม่ได้อยากได้อั่งเปาอะไรเลยค่ะ ขอแค่ sub หน่อยนะจ๊ะ
sub ครับ ช่วยกด sub ให้ด้วยครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ เรามาติดตามประเด็นสำคัญสำคัญของเกมเมื่อวานแล้วก็ข่าวคราวรอบๆลีกกันค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ Brooklyn Nets ในเกมเมื่อวานที่เจอกับ
ค่ะ
Detroit Pistons กันสักหน่อยครับ การเล่นของพวกเขาเนี่ยมันดูแย่ไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับก็ตามเนี่ยพอขาดเควินดูแรนต์ไปเนี่ยเหมือนกับขาดใจจริงๆ
อืม
บางช่วงของเกมเนี่ยในช่วง quarter ที่สองเนี่ยนะครับพวกเขาตาม Detroit Pistons ถึง ยี่สิบ แต้ม
เออ
เจอเจอร์มี่แกรนต์เนี่ยกดไปถึง สามสิบสองหรือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตของการเล่นของเจอร์มี่แกรนต์เองเลยเนี่ยนะครับหลังจากจบเกมเนี่ยไครีเออร์วิงนี่ออกมาบ่นเลยนะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
มันเหมือนแค่ทีม average ทั่วไปครับผลงานเนี่ยไม่มีอะไรดีมากมายเลยทั้งๆที่ผู้เล่นในทีมเนี่ยเต็มไปด้วยพรสวรรค์
ค่ะ
จริงๆแล้วพวกเขาควรจะต้องแบบเหนือชั้นมีผลงานที่มันเด่นโดดเด่นมากๆแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ครับและมากไปกว่านั้นสตีฟเนชครับเขาบอกเลยว่าทีมของพวกเขาเนี่ยกำลังมีปัญหาจริงๆโดยโดยเฉพาะนะครับทัศนคติในการเล่นครับความกระตือรือร้นความทุ่มเทต่างๆนักกีฬาแต่ละคนแต่ละเกมเนี่ยนะครับบางเกมอาจจะไม่แม่นบางเกมอาจจะยิงไม่ลงบางเกมอาจจะเล่นไม่ดีแต่สิ่งที่มันมีเหมือนกันทุกคนครับนั่นคือความมุ่งมั่นความกระตือรือร้นในการเล่นวันนี้ยิงไม่ดีก็อาจจะไปช่วย
ค่ะใช่ค่ะอืม
rebound ไปช่วย assist ไปช่วยเกมรับแต่เกมเมื่อวานเนี่ย
อือฮึ
Brooklyn Nets ไม่มีเลยจริงๆดังนั้นสิ่งที่สตีฟเนชเนี่ยเขามุ่งเน้นคือการแก้ปัญหาในจุดนี้ครับการสื่อสารต่างๆกับของผู้เล่นภายในทีมอย่างที่แอดมินเคยบอกนะครับว่าลีกบาส เอ็นบี เอ เนี่ย
อือฮึ
ประกอบไปด้วยผู้เล่นประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คนเนี่ยครับแล้วก็เป็น สี่ถึงห้าร้อย คนที่เล่นบาสเก่งที่สุดในโลกนะครับมารวมกันอยู่ในลีกลีกนี้เนี่ย
ใช่ค่ะอืม
ดังนั้นถ้าเกิดความมุ่งมั่นเนี่ยมันแตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดเนี่ยเราระดับมันไม่ใกล้เคียงกันเนี่ยแม้ว่าในทีมจะมีผู้เล่นที่ดีกว่าศักยภาพเหนือกว่าก็ตามเนี่ยมันก็จะเป็นผลผลมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยแหละครับซึ่งในขณะที่พวกเรากำลังทำวิดีโอนี้อยู่เนี่ยนะ
อือฮึ
Brooklyn Nets เนี่ยก็กำลังลงทำการแข่งขันแบบสองวันติดครับเจอกับ Pacers ในบ้านตัวเองเราเชื่อว่าพวกเขาน่าจะทำได้ดีขึ้นครับและเดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันครับ
อือฮึ อะฮะ ค่ะ แต่ในเกมเมื่อวานเนี่ยตรงกันข้ามกับ Detroit Pistons จริงๆค่ะ
จริง
ที่เขาดูมีความตั้งใจและก็ความมุ่งมั่น ตั้งแต่ที่พวกเขายื้อกับ แอล เอ Lakers นะคะต่อเวลาไปถึง สอง ครั้งค่ะ พวกเขาคงเชื่อมั่นแล้วแหละค่ะ ว่าถ้าเขาตั้งใจมีความมุ่งมั่นจริงๆเนี่ยเขาสามารถคว้าชัยชนะมาได้
อืม
แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามค่ะโค้ชของทีมอย่างดเวนเคซี่เนี่ยก็ happy กับชัยชนะเมื่อวานนะคะเพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยกำลังอยู่ในกระบวนการสร้างทีมนะคะกำลังหาจิ๊กซอว์เนี่ยมาใส่ให้ลงตัวค่ะทำได้ขนาดนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากและเชื่อไหมคะว่าชัยชนะ
อืม
หก เกมที่เขาเอาชนะมาได้เนี่ยค่ะชนะแต่ทีมดังๆทั้งนั้นเลย
จริงครับ
ไม่ว่าจะเป็น Sixers นะคะ Phoenix Suns ค่ะ Lakers ค่ะ Miami Heat Boston Celtics หรือว่า Brooklyn Nets ในเกมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ แม้ว่าแต่ละทีมเนี่ยจะมีผู้เล่นหลักๆเนี่ยบาดเจ็บหรือว่าพักบ้าง แต่อย่างไรเนี่ยผลงานนี่ก็ต้องขอชื่นชมจริงๆค่ะ
เราไปต่อกันที่ New Orleans Pelicans กันสักหน่อยครับหลังจากที่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเขายังมีผลงานไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้เนี่ยทีมของพวกเขาค่อยๆเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆครับเกมล่าสุดที่เจอกับ
ค่ะ
Houston Rockets ครับพวกเขากดไปถึง หนึ่งร้ ร้อยสามสิบ แต้มนะครับเรียกว่าเป็นแต้มที่สูงมากๆ
อืม ค่ะ
ทีมของเขามีการเล่นเกมบุกวงในวงนอกเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างเข้าที่มากๆครับและในเกมเมื่อวานเนี่ยไซออนวิลเลียมสันเนี่ยเขามีปัญหาการฟาวใช่ไหมครับทีมเนี่ยจึงใช้ตัวจอชฮาร์ตซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเลยนะครับเขามีอาการบาดเจ็บที่หลังครับมันแป๊บๆตลอดเลยตอนที่เขาซ้อมเนี่ยเขาคิดว่าเขาลงไม่ไหวแต่สุดท้ายพอวอร์มไปวอร์มมาแล้วมันโอเคสุดท้ายแล้วก็ลงสนามทำการแข่งขันไหวโค้ชสแตนแวนกันดี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยใช้งานเขาเยอะมากเพราะว่าไซออนวิลเลียมสันมีปัญหาการฟาวอย่างที่บอกลงสนามถึง
อือฮึ เออ ค่ะ
สี่สิบ กว่านาทีเลยนะครับเรียกว่ามันสวนทางกับอาการบาดเจ็บมากๆและผลงานของเขาก็ดีอย่างเหลือเชื่อครับไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปยัดห่วงการยิงสามคะแนนการป้องกันต่างๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ
อืม ค่ะ
rebound ครับเมื่อวานเขา rebound ไปถึง สิบเจ็ด ครั้งโอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆมากที่สุดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเองเลยครับ
ระเบิดฟอร์มสุดๆเลยค่ะ
โอ้โหสงสัยต้องเจ็บแบบนี้บ่อยๆมั้งครับถึงจะผลงานดีในส่วนของไซออนวิลเลียมสันครับที่เจอปัญหาการฟาวล์อย่างที่บอกเนี่ยนะครับเกมเมื่อวานเป็นเกมที่
อือฮึ
สี่สิบหก นะครับไม่รวมเกมวันนี้ที่แข่งแบบสองวันติดเขาสามารถทำอย่างน้อย ยี่สิบ แต้มเนี่ยเป็นเกมที่ สามสิบห้า แล้วนะครับเชื่อไหมครับว่าโหไม่น่าเชื่อจริงๆว่าผลงานเขาจะขนาดนี้จริงๆนะครับแม้ว่าการยัดห่วงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่แฟนๆเนี่ยคาดหวังรอคอยแล้วก็รับชมอยู่เนี่ยแต่จริงๆแล้วเขาคือผู้เล่นคนที่สองนะครับในประวัติศาสตร์เลยที่สามารถทำแบบนี้ได้ในช่วง
อืม ค่ะ
สี่สิบหก เกมแรกของชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเองเขาเป็นรองอยู่คนเดียวครับนั่นคือพระเจ้าของวงการอย่างไมเคิลจอร์แดนครับในปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า
อืม
ครับไมเคิลจอร์แดนเนี่ยสามารถทำระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้มใน
ค่ะ
สี่สิบหก เกมแรกในชีวิตการเล่นของตัวเองเนี่ยนะครับได้ถึง สี่สิบ เกมครับถือว่าโหสุดๆแล้วจริงๆแล้วก็มาเป็นไซออนวิลเลียมสันในตอนนี้ครับถือว่าในจุดนี้นะครับไซออนวิลเลียมสันเนี่ยเขากำลังเดินหน้าทำงานที่ตัวเองถนัดครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีวงในการ
อะฮะ
spin เข้าไปวางโจมตียัดห่วงเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาคิดว่าเขาทำได้ดีที่สุดแล้วก็เดินหน้าต่อไปสร้างสรรค์ผลงานแบบนี้ต่อไปครับบรรดาโค้ชรวมไปถึงสื่อหรือว่าแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยยังไม่ได้ไปมองถึงมิติการเล่นแบบอื่นนะครับเพราะว่านี่คือเพิ่งเริ่มเล่นอาชีพตัวเองครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เขายังไม่เหมือนเบนซิมมอนส์ในตอนนี้นะครับที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มมองแล้วว่าการเล่นของเบนซิมมอนส์เนี่ยมันไม่มีความหลากหลายมันยังคงเป็นมิติเดิมๆแต่ไม่ใช่ไซออนในจุดนี้ครับไซออนนี่เหมือนเพิ่งเริ่มครับเขายังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแต่ถ้าในอนาคตเนี่ยไม่มีมิติการยิงที่มันเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นระยะกลางหรือว่าสามคะแนนยังคงไถๆอยู่วงในแบบนี้เนี่ยก็เชื่อว่าจะต้องโดนสื่อวิจารณ์เหมือนกันครับ
อือฮึ อืม อืม อือฮึ อืมนั่นน่ะสิคะ ใช่ค่ะ
และตัวเขาก็ต้องรู้ดีครับและนักกีฬาแบบนี้เนี่ยนะครับนับวันนับวันเนี่ยจะพยายามขัดเกลาผลงานของตัวเองครับเพิ่มมิติเพิ่มให้ตัวเองเนี่ยดูดุร้ายแล้วก็เก่งกาจในทุกรูปแบบครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเรารอชมกันและหลังจากจบเกมครับทางนิวออร์ลีนเพลิแกนเนี่ยเขาก็ตกลงกันไว้แล้วนะครับว่าให้สัมภาษณ์หลังเกมจบปุ๊บเนี่ยก็จะนั่งเครื่องไปที่ชิคาโกเลยครับเตรียมแข่งในตอนนี้ที่พวกเรากำลังทำวิดีโออยู่นี่แหละครับก็หวังว่าจอชฮาร์ตเนี่ยจะไม่เจ็บหลังขึ้นมาอีกนะครับระหว่างนั่งเครื่องไปประมาณสองชั่วโมงเนี่ยครับถึงชิคาโกครับ
อือฮึ อะฮะ ค่ะ อะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวดีของแฟนๆ เมือง new york กันค่ะ ล่าสุดเนี่ยผู้ว่าการรัฐได้ออกมาประกาศแล้วค่ะ ว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สนามกีฬาสามารถเปิดให้แฟนๆ เข้ารับชมได้ สิบเปอร์เซ็นต์ของความจุสนาม
อืม
พร้อมกับมาตรการในการตรวจสอบและการปฏิบัติตัวอย่างรัดกุม โดยทาง new york knicks ค่ะก็ได้ออกมาประกาศว่าเกมที่เขาจะต้องเจอกับ Golden State Warriors เนี่ยเขาเปิดให้แฟนๆ เข้ารับชมได้ประมาณ สองพัน คนค่ะ ในขณะที่ทาง Brooklyn Nets เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศเช่นกันค่ะ ว่าเกมที่เขาจะต้องเจอกับ Sacramento Kings เนี่ยเขาสามารถเปิดให้แฟนๆ เข้ารับชมได้ หนึ่งพั พันเจ็ดร้อย คนค่ะ ก็เริ่มเปิดรับแฟนๆเข้าชมในสนามกันแล้วนะคะ
อืม
ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็น่ายินดีจริงๆค่ะ
จริงครับ พอพูดถึงทีม Golden State Warriors ครับล่าสุดในทางทีมได้ประกาศแล้วนะครับว่าในเกมที่
อือฮะ
Brooklyn Nets ไปเยือนเขาวันอาทิตย์นะครับซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์ของบ้านเราในช่วง แปดโมงครึ่งเนี่ยแหละครับพวกเขาจะทำวิดีโอรำลึกแล้วก็ยกย่องให้กับเควินดูแรนต์ครับในฐานะที่เขาเคยเป็นหนึ่งนะครับผู้นำทีมในการคว้าแชมป์ถึงสองสมัยในช่วงที่เขาอยู่เนี่ยแหละครับ
เออ อ่าฮะ
และมันก็โชคดีจริงๆนะครับที่เป็นเกมแรกครับที่เควินดูแรนต์เนี่ยจะสามารถกลับมาลงทำการแข่งขันได้
อืม
หลังจากที่ตอนนี้เนี่ยเขายังคงอยู่ในโควิด สิบเก้าโปรโตคอลของ
ค่ะ
เอ็น บี เอ ครับยังไม่สามารถทำการแข่งขันได้และทั้งทีมยังบอกเพิ่มเติมอีกนะว่าไม่ใช่แค่วันอาทิตย์นี้นะครับในอนาคตครับถ้าสมมติว่าแฟนๆเนี่ยสามารถกลับเข้ามารับชมในสนามได้ซึ่งทีมที่อยู่ฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกแบบนี้เนี่ยจะเจอกันแค่สองครั้งใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าในฤดูกาลหน้าครับถ้าเกิดแฟนๆเข้ามาอยู่เต็มสนามได้จริงๆเนี่ยนะครับเขาก็จะปล่อยวิดีโอยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับเควินดูแรนต์อีกครั้งหนึ่งครับถ้าเกิดสมมติว่า
ค่ะ อือฮะ อืม
Brooklyn Nets มาเยือนนี่ถือว่าเป็นสิ่งดีๆเป็นความรักที่เขามีให้กับ เค ดีจริงๆนะครับ
ประทับใจจริงๆค่ะ
ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆและพอพูดถึงเรื่องการกลับมาของแฟนๆในสนามเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้มันมีข่าวครับว่าเจ้าของทีม
อือฮะ
Dallas Mavericks อย่าง mark cuban เนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าจะไม่มีการร้องเพลงชาติก่อนทำการแข่งขันครับเพราะเขารู้สึกว่าความไม่เท่าเทียมกันในสังคมหรือว่าอะไรอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในประเทศเขาเนี่ยมันยังไม่ได้รับการแก้ไขมันยังไม่ได้มันยังไม่รับความสนใจอะไรเลยเขาจึงรู้สึกว่ากลุ่มคนบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ซาบซึ้งไม่ได้รู้สึกถึงการร้องเพลงชาติว่ามันมีค่าอะไรมากมายดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยยุติไว้ก่อนหลังจากที่มีข่าวนี้ของ mark cuban ออกมาเนี่ยนะครับล่าสุดทันทีเลยครับทาง เอ็น บี เอ เนี่ยได้ส่งหนังสือทุกทีมถึงทุกทีมเลยนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยแฟนๆเริ่มกลับเข้ามาในสนามแล้วนะทุกทีมต้องมีการร้องเพลงชาติเหมือนเดิมมันเป็นสิ่งที่พวกเขาเนี่ยทำมาโดยตลอดเขาก็อยากจะรักษาแล้วก็คงมันไว้อยู่แบบนี้ครับซึ่งแน่นอนครับ
ค่ะ อืม
mark cuban ก็ต้องทำตามครับแต่เขาก็ออกมาบอกเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้จะยกเลิกนะเพียงแต่เขาว่าชะลอไว้ก่อนเขาขอให้มันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมให้มันดูดีขึ้นเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาร้องเพลงชาติเหมือนเดิมซึ่งตัวเขาก็เป็นคนหนึ่งที่รักชาตินะไม่ใช่ว่าเขาไม่รักชาติเพียงแต่ว่านี่คือสิ่งที่เขาแสดงออกมาในเบื้องต้นครับตอนนี้ทุกอย่างต้องดำเนินตามปกติแล้วนะครับเพราะว่าแฟนๆเริ่มกลับมาได้แล้วครับน่ายินดีจริงๆครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะเราไปต่อที่ข่าวคราวความเคลื่อนไหวของ เอ็น บี เอ All Star กันสักหน่อยค่ะที่จะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด มีนาคมหรือ แปด มีนาคมเช้าตามเวลาของบ้านเราล่าสุดเนี่ยค่ะก็มีการคุยกันถึงรายละเอียดเรื่องการจัดการแข่งขันสแลมดังในช่วงพักครึ่งส่วนรูปแบบจะเป็นแบบไหนและจะมีคนเข้าแข่งขันกี่คนเนี่ยเราก็ต้องมาติดตามรอชมรายละเอียดอีกทีนึงค่ะตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการวางแผนงานค่ะสำหรับแฟนๆเนี่ยที่ชอบการยัดห่วงรวมไปถึงตุนด้วยค่ะต้องรอค่ะรอลุ้นกันห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
ทีนี้เราไปต่อกันที่ Portland Trail Blazers กันสักหน่อยครับในเกมเมื่อวานเนี่ยเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Orlando Magic ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ทีมของพวกเขายังมีผลงานที่ดีต่อเนื่องครับนำโดยเดเมียน ลิลเลอร์ดครับเมื่อวานนี้กดสามคะแนนไปถึงห้าลูกการยิงการข้ามการจ่ายทุกอย่างเนี่ยดูดีไปหมดเลยครับและเกมเมื่อวานเขากดไปถึงสามสิบหกแต้มนะครับถือเป็นการทำแต้มระดับอย่างน้อยสามสิบแต้มเนี่ยเป็นเกมที่สิบสามจากยี่สิบสามเกมในฤดูกาลนี้ที่ทีมทำการแข่งขันแล้วนะครับผลงานของเดเมียน
อือฮึ ค่ะ
ลิลเลอร์ดก็ยังคงดีต่อเนื่องครับทีนี้อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นคือคาเมโรแอนโทนีครับในเกมเมื่อวานในฐานะตัวสำรองเนี่ยเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมจริงนะครับกดไปถึงยี่สิบสามแต้ม
ค่ะ
มากที่สุดของตัวเองในฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเป็นการ fade การยิง สาม คะแนน การข้าม การโพสต์วงในหลอก แล้วก็fadeaway เรียกว่าทำทุกอย่างเนี่ยดูเนียนตามากๆครับสวยงามมากๆ
อือฮึ
และการทำ ยี่สิบสาม แต้มของคาเมโลแอนโทนีในเกมเมื่อวานครับทำให้เขาก้าวข้ามผ่านออสการ์โรเบิร์ตสันนะครับขึ้นมาเป็นผู้เล่นอันดับที่
อ่าฮะ
สิบสอง นะครับตลอดกาลของผู้เล่นในการทำแต้มครับอันดับต่อไปก็คือฮาคีมโอลาจิวอนครับอันดับที่ สิบเอ็ด อีกประมาณสามร้อย
ค่ะ
กว่าแต้มครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเรียกว่าตอนนี้นี่คาเมโลแอนโทนีเนี่ยค่อยๆเดินหน้าครับค่อยๆเดินหน้าแซงต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าเขาสุดท้ายแล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะ
อืม
retire เนี่ยจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์ก็ตาม
อ่าฮะ
ยามที่เขา retire เขาคือผู้เล่นระดับ Hall of Fame แน่นอนครับเป็น
จริงค่ะ
first ballot ครับคำว่า first ballot นี่ก็คือถ้าสมมุติว่าถึงเวลาในการเสนอชื่อปุ๊บเนี่ย
อ่าฮะ
ครั้งแรกที่เสนอปุ๊บก็ได้ติด Hall of Fame ทันทีนี่คือคาเมโลแอนโทนีครับ
เมื่อพูดถึงนักกีฬาที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานค่ะแล้วกลับมาเนี่ยยังมีผลงานไม่ค่อยเข้าที่ในขณะนี้นะคะที่เห็นชัดเจนเนี่ยก็มีอยู่สองคนค่ะนั่นก็คือเบรกกริฟฟินกับเคมบาวอลเกอร์สำหรับเบรกกริฟฟินเนี่ยค่ะว่ากันว่าตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้าเนี่ย
อืม
เรายังไม่เห็นการยัดบ่วงของเขาแม้แต่ครั้งเดียวเลยค่ะในฤดูกาลตอนนี้เขามีค่าเฉลี่ยเพียง สิบสองจุดหนึ่ง แต้ม ห้าจุดสี่ rebound สามจุดหก assist field goal สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าแย่ที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเองค่ะตั้งแต่ที่เขาย้ายมาดีทรอยต์พิสตันเนี่ยผลงานก็ค่อยๆดิ่งลงเลยนะคะโดยเฉพาะหลังจากที่เขาเจ็บเข่าเนี่ยทุกอย่างก็เปลี่ยนไปค่ะพลังกระโดดเนี่ยหายไปอย่างเห็นได้ชัดและอีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือเคมบาวอลเกอร์ค่ะทีนี้ตูนอยากให้ทุกคนเนี่ยดูภาพนี้ในฤดูกาลที่ผ่านมากับฤดูกาลนี้ที่กลับมาจากการบาดเจ็บตอนนี้เป็นเกมที่สิบแล้วนะคะแต้มต่อเกมจาก
อืม
ยี่สิบห้า เนี่ยเหลือ สิบห้า แต้มค่ะ field goal เนี่ยก็ตกลงจาก สี่สิบสอง เหลือ สามสิบห้า สาม คะแนนจาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากผลงานของเคมบาวอลเกอร์ยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยลำบากเลยนะคะสำหรับบอสตันเซลติกส์ค่ะ
อืม
แต่ถ้าอย่างไรนะคะก็ขอให้ทั้งสองคนเนี่ยกลับคืนสู่สภาพเดิมแล้วหายกลับมาช่วยทีมได้เร็ววันค่ะ
อืมจริงครับ พอพูดถึงผู้เล่นแย่ๆเนี่ยครับเราต้องมาดูผู้เล่นที่ผลงานกำลังโอ้โหโดดเด่นมากๆครับนั่นก็คือแซคลาวีนครับไม่พูดถึงไม่ได้
อืม
ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขากำลังมีลุ้นออลสตาร์ครั้งแรกในชีวิตของตัวเองนะครับแม้กระทั่งแบรดลีย์บิลเนี่ยยังชื่นชมเลยว่าโอ้โหแซคลาวีนนี่สุดๆจริงๆในฤดูกาลนี้เชื่อไหมครับว่าเขาคือหนึ่งในสามนักกีฬาของ
ค่ะ
เอ็น บี เอ ในฤดูกาลนี้นะครับที่มีแต้มอย่างน้อยเนี่ยยี่สิบเจ็ดแต้มห้า rebound แล้วก็ห้า assist field goal ในภาพรวมเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การยิงสามคะแนนเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับอีกสองคนคือเควินดูแรนต์กับนิโคลาโยคิชครับทั้งสองคนนี้คือเทพจริงๆตอนนี้แล้วก็มีแซคลาวีนอีกหนึ่งคนครับเป็นยังไงครับลุ้นออลสตาร์สิครับ
อ่าฮะ โดยส่วนตัวตูนเนี่ยก็เชียร์แซคลาวินเหมือนกันนะคะมิเน่เหล่านี้ค่ะคือความเคลื่อนไหวในขณะนี้สำหรับวันนี้ไม่มีคลิปหลังเกมนะคะต้องขออนุญาตงดหนึ่งวันค่ะเดี๋ยวขอตัวไปไหว้เจ้าก่อนนะคะแล้วจะกลับมาสรุปข้อมูลประเด็นเด็ดๆให้ในคลิปข่าววันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะอย่างไรก็ตามเราต้องมุ่งหน้าสู่แสน
จัดไปครับ ไปไหว้เจ้า
sub กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ
กด sub ด้วยครับ
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี้นะคะขอแทนอั่งเปาในวันนี้ค่ะ <laughs> นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ